คุณพูดที่เยอรมันดีมาก
ขอบคุณมาก
พูดที่เยอรมันดีมาก
เขาพลีชีพแต่อาจารย์พลีชีวิต
ยี่สิบ
ห้าสิบปีแล้วตอนนี้อาจารย์แปดสิบ ก็หวังให้คนรุ่นใหม่มารับภารกิจต่อ ใครจะมาแช่งชักอาจารย์ไม่กลัว
ขณะนี้คุณพิธา กับอาจารย์
มาก่อนแล้ว
ก็กำลังสนทนากันอยู่
และขอให้โชคดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะในชีวิตนะ สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุข
ท้ายในวันนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้
แม้ว่าเราจะประสบ
บรรดาสสของทางพรรคก้าวไกลเองหรือว่าในส่วนของคณะก้าวหน้าเองหรือทางฝากฝั่งของรัฐบาลเองนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสอดส่องเองเนี่ยก็เดินทางมาไว้อาลัยให้กับบุ้งนะฮะแล้วก็แน่นอนนะฮะมันมี
เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนของอาจารย์นะคุณ ปากขอให้ปาก
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ
รับทราบครับ
ขอให้
ครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับครับ
ไปแล้วขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปส่งอาจารย์
ครับครับ
คุณทิมครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ต้องออกจากงานหน่อยดีไหมไม่งั้นดูไม่ค่อยดีนะ
ตรงไหนดี
ไกลๆก่อนก็ได้ อาจจะได้นิดหน่อยนะเพราะว่า
ได้ขอสั้นๆก็ได้
ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ครับครับผม
ถ่ายรูปหน่อย สัมภาษณ์ก่อนค่ะ พี่ติ๋มคะขอเสียง
ดิว
พี่คะอะไรอย่างคะ
ครับยังไงวันนี้ขอสั้นๆนะครับถือว่าให้ให้เกียรติเพราะว่าตั้งใจจะ มา งานศพจริงๆไม่ได้ต้องการจะพูดอะไรมากเชิญเลยครับ
พี่ทิมครับสำหรับการเสียชีวิตของบุ้งนะฮะ แน่นอนว่าหลายภาคส่วนก็ได้มีการพูดถึงสิ่งที่น้องเรียกร้องว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่น้องเรียกร้องมาตลอดจะสูญเปล่าหรือเปล่า
คงไม่คงไม่ไม่สูญเปล่าแน่นอนหรอกครับเพราะว่าเรื่องของสิทธิในการประกันตัวสิทธิในการต่อสู้คดี เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติในระบบประชาธิปไตยที่มี นิติรัฐนิติธรรม แล้วจริงๆแล้วผมก็พยายามที่จะเตือนไปถึงผู้มีอำนาจ มาหลายครั้งนะครับถ้าจำได้ช่วงเวลานี้ที่ปีที่แล้วที่ดินแดงตอนที่จะปิดเลือกตั้งผมก็บอกว่าอย่าฆ่าอนาคตใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราทำให้ ประเทศชาติมีระบบนิติรัฐนิติธรรมมีศรัทธาเกิดขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์ของทุกสถาบันในชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาเนี่ยก็จะช่วยกันหาทางออกในสิ่งที่เราอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ทำให้ไม่ต้องมีคดีทางการเมืองต่อมาแล้วก็ไม่ต้องกดดันหรือว่าบีบคั้นจนกระทั่งทำให้ คนรุ่นอายุ ต่ำกว่าสิบแปดก็มีต่ำกว่าสามสิบก็มีต้องเลือกในการที่จะสู้ในวิธีนี้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำให้ประเทศของเราในระบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือว่า constitutional monarchy เนี่ย สามารถที่จะมีเรื่องของนิติรัฐนิติธรรมแล้วก็ศรัทธาเนี่ยเราคงไม่ต้องผลัก คนให้ออกไปจากแต่ละหน่วยงานในในรัฐไทยเพียงเพียงเพียงแต่ว่าเขาแค่มีความคิดที่แตกต่างไปจากที่รัฐไทยต้องการที่จะให้เชื่อแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเตือนได้เตือนมาแล้วหลายครั้งทั้งในสภาแล้วก็ปีที่แล้วก็พูดแบบนี้ว่าอย่าฆ่าอนาคตเพราะว่าในอนาคตยังไงเขาก็เป็นอนาคตของพวกเราเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีที่จะต้องทำให้เกิดการพูดคุยโดยเริ่มต้นที่นิติรัฐนิติธรรมซึ่งตรงนี้ก็คงจะผมคิดเร็วๆตอนนี้ก็คงน่าจะ มีข้อเรียกร้องอยู่สักห้าข้อ อันที่หนึ่งก็คงจะไปที่ราชทัณฑ์เลยว่า ความโปร่งใสข้อเท็จจริงแล้วก็มาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยคืออะไร อันที่สองเนี่ยก็คงไปที่ต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมนั่นก็คือตำรวจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับคดีไม่คดีพวกนี้เนี่ยจริงๆรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเป็นคนคุมตำรวจโดยตรงก็น่าจะมีวิธีพูดคุยกันได้อันที่สามก็คือเรียกร้องไปยังอัยการอันที่สี่เนี่ยแน่นอนว่าในชั้นศาล ก็เราแยกกันระหว่างบริหารศาลแล้วก็สภาไม่สามารถที่จะเกี่ยวข้องกันได้แต่ผมคิดว่าประมุขของศาลอย่างประธานศาลฎีกาอย่างนายกรัฐมนตรีถ้าเรามีเรื่องนโยบายแบบนี้ก็น่าจะทำถอนฟืนออกจากกองไฟแล้วก็ทำให้ทุเลาได้อันที่ห้าอันสุดท้ายที่เป็นปลายน้ำแล้วก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การนิรโทษกรรมนะครับว่าควรที่จะรีบทำออกมาได้แล้วเพราะว่ามันก็เป็นเวลานานแล้วที่ต้องมีคนบาดเจ็บล้มตายเพียงเพราะความเห็นทางการเมืองแล้วก็อายุต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยก็คงไม่เป็นผลดีกับสถาบันเลยไหนเลยในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทหารศาลรัฐบาลอัยการตำรวจ หรือว่าสภาเองนั่นคือสาเหตุครับที่เราพยายามอยากจะเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยกันในสภากันอย่างมีวุฒิภาวะเพื่อไม่ให้เกิด ให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องบีบใครให้ออกไปต่อสู้ด้วยชีวิตของตนเองแบบอย่างที่คุณเนติธรต้องทำอันนี้คือความจริงใจของพรรคก้าวไกลที่จะต้องการที่จะทำสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือผมคิดว่า คนที่มีอำนาจหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ต้องเข้าใจว่าคนรุ่นนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนคนรุ่นเขาที่มีอิสระทางความคิดไม่สามารถที่จะมีใครชักจูงหรือชี้นำอะไรได้ถ้าเกิดชี้จูงถ้าเกิดชักนำได้เนี่ยในช่วงรัฐประหารที่ผ่านมาสิบสองข้าประการเนี่ยป่านนี้ต้องเข้ามาอยู่ในหัวพวกเขาหมดแล้วแต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะคนสมัยนี้รุ่นสมัยนี้เสรีชนสมัยนี้เนี่ยมีความคิดเป็นอิสระของตนเองคราวนี้เมื่อมันมีอิสระขึ้นมาเนี่ยวิธีจะทำที่จะให้เราชาติเป็นชาติเราสามารถอยู่ด้วยกันได้ถึงแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างและไม่ให้มันสุดโต่งกันเกินไปเนี่ยมันจะบริหารจัดการยังไงอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้มีอำนาจทุกคนครับรวมถึงผมที่เป็นนักการเมืองที่อยู่ในสภาด้วยก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับห้าข้อเรียกร้องโอเค นะครับ
เรื่องสุดท้ายได้ไหมพี่คือตอนนี้เนี่ยเหมือนมีบางส่วนเนี่ยบางคนคิดว่าหรือเคยคิดว่าไอ้ก้าวไกลเนี่ยสุดท้ายแล้วมันให้ท้ายใครตรงนี้ในการพรรคก้าวไกลอะครับผมสุดท้ายแล้วให้ท้ายเด็กวินในการไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพราะเพราะมีชุดความคิดแบบนี้เพราะมีสันนิษฐานแบบนี้นะครับว่ามันมีใครที่ให้ท้ายใครได้ต้องอธิบายให้ฟังว่าเสรีชนตอนนี้เนี่ยมัน มีอิสระในการที่จะมีความคิดในที่แตกต่างไม่มีใครไปบังคับใครได้ก็อย่างที่ได้ บอกไปแต่เมื่อกี้หันหน้าทางนี้ถ้าเราสามารถที่จะ เอาชุดความคิดชุดความคิดใดไปใส่ในเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เนี่ยตอนที่เป็นคสชอยู่ตั้งนานสิบสองข้าประการป่านนี้ต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องยึดถือไว้แล้วแต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นไม่ใช่ไหมครับในเมื่อมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นฉันใดก็ไม่ได้มีพรรคการเมืองใดส่งท้ายใครฉะนั้นเขามีอิสระของเขาและในที่สุดผมคิดว่าการที่เราผ่านโลกมาก่อนแล้วเราดูถูก การที่คุณบอกว่าเขาทำเพราะมีคนให้ท้ายเนี่ยเท่ากับดูถูกเยาวชนรุ่นใหม่ของของประเทศซึ่งเขาเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพแล้วก็มีอิสระทางความคิดไม่มีใครไปสามารถทำอะไรแบบนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองตัวผมเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดด้วยโดยตลอดบางครั้งเขาก็ต่อว่าผมด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอันนี้มันน่าจะชัดเจนครับว่าเขามีอิสระในชุดความคิดของเขาแต่แต่สำคัญมากที่สุดก็คือว่าถ้าเกิดคุณมีสันนิษฐานแบบนี้ว่ามันมีพรรคการเมืองให้ท้ายว่ามันมีพรรคการเมืองโหนเพื่อประโยชน์ทางการเมืองพอคุณเริ่มต้นกระดุมเม็ดแรกตรงนี้ผิดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้สิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องถอดชุดความคิดนี้ก่อนว่ามันมันมันเป็นไปแบบนั้นไปไปไม่ได้ทุกคนมีอิสระทางความคิดของตัวเองนะครับ
อย่างเคสของตะวันเนี่ยสมควรได้รับการประกันตัวไหมเพราะตอนนี้หลายคนกังวลว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะซ้ำรอยของเคสของบุ้งอะไรอย่างเงี้ย
สันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นคุณตะวันหรือใครก็ควรที่จะได้สิทธิในการต่อสู้และการประกันตัวครับ โอเคนะครับต้องขอโทษอันนี้ผมจะคืนใครยังไงครับ
ได้ค่ะ
เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผิด
เกินสามพัน
ครับ
อ่า โอเค ขอบคุณครับ
ก็ขณะนี้นะครับคุณ
มีฝีมือขึ้นรถแล้วนะคะ
พิธานะครับ
กล้องอยู่ที่ใครอ่ะ อ๋อ เฮ้ยเม่น มานี่ คุณพิธาครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ตัดมาได้เลย
เออ หันหน้า
หันหน้าฝั่งนี้ได้ไหมคะ
เอา
งานศพก็เลย ครับ
ครับ
เอาไว้วันหลังที่เอาไว้วันหลังที่โอกาสเหมาะสมกว่านี้ดีกว่า
ระวังประตูระวังประตูระวังประตู
อะไรกันเห็นหน้าพอแล้ว
ทำไมไม่เหมือนคันเมื่อคันเมื่อตอนตอนตอนเย็นเลยวะ
ระวังรถด้วยค่ะ